ครั้งหนึ่งเคยมีมนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่ต่อสู้กับความมืด เขาเป็นทั้งแสงและเป็นทั้งมนุษย์ บัดนี้ตำนานมนุษย์ยักษ์แห่งแสงจากยุคโบราณได้หวนกลับคืนมาอีกครั้ง Ultraman Trigger New Generation Tiga
Ultraman Trigger Multi-Type. Boot Up Zeperion.
Ultraman Trigger Type Change ด้วยพลังอันพิศวง
Ultraman Trigger Multi-Type.
นักรบอเนกประสงค์ ผู้มีพลังสมดุลทุกด้าน แสงแห่งความหวังที่มุ่งไปสู่อนาคต
Ultraman Trigger Power Type.
นักรบสุดแกร่ง ผู้ถนัดการต่อสู้ด้วยพละกำลัง แสงอันแข็งแกร่งที่พร้อมจะคว้าชัยชนะ
Ultraman Trigger Sky Type.
นักรบแห่งความเร็ว ผู้เคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว แสงความเร็วสูงที่ทะยานข้ามเวหา และสมบัติศักดิ์สิทธิ์ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม นั่นแหละอนาคตที่ผมใฝ่ฝัน <laughs> ยิ้มไว้ ยิ้มไว้